ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมานพินนะครับ กับ Channel feelthai ใน YouTube นะครับ ก็เนี่ยครับ อยู่ที่เมืองซาปาประเทศเวียดนามนะครับ นั่งทานกาแฟอยู่ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็มี ชาวเขานะครับ ที่ตอนนี้เขาก็นั่งเย็บปักถักร้อยอะไรกันนะฮะ คือในกระบุงของเขาเนี่ยที่แบกอยู่ด้านหลังเนี่ยก็เป็นแบกแพ็คแบบ ชาวเขานะครับ ที่นิยมใช้กันทั่วไป ในตั้งแต่ในเวียดนามเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมดนะครับ ไปจนถึงยูนนานประเทศจีน ก็จะมีพวก ของงานเย็บปักถักร้อยนะครับ มาขายนักท่องเที่ยว ที่ผ่านไปผ่านมานะครับ มีอากาศเย็นจัดนะครับ ก็ก็เลยต้อง เอ่อ นั่งตากแดดนะครับ นั่งอยู่บนกองฟืนนะ แล้วก็ ตากแดดนะครับ ซึ่ง อากาศเย็นแบบนี้เนี่ย ถ้า คนไทยอาจจะไม่ค่อยคุ้นกับการนั่งตากแดดนะครับ แต่ว่า ไปนั่งตากแดดนะครับ มีความสุขอย่างยิ่งในอากาศที่หนาวๆแบบนี้ครับ ก็ชมบรรยากาศครับ ชีวิตสีสันผู้คนผ่านไปผ่านมานะฮะ ของเมืองซาปาประเทศเวียดนามครับผม